ไม่แต่เราเราเตรียมตัวกันตลอดเลย
ไปคนทำน้อยไปลงมาอีก
เอ้ยยิงให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงช่วย
ยิงเลี้ยงหน่อยยิงเลี้ยงหน่อยอย่าให้มันหนีคนไม่พออะไรเดี๋ยว
ไอ้ตายเหรอ
เล็กมันร้อยแหละ
เทลเทลเทล เทลยิงให้ผมได้ผมทำเอง
ผมผมก็ลงไปเหมือนกันดึงศพบอก
ตายนะ
เล่นดีๆไอ้เหี้ยเขาไม่มีนะ
ไอ้บอกหน่อยดิ
เพื่อตายเพื่อตายลงมาช่วยหน่อยช่วย
ไอ้โรงพยาบาลลงซ้ำน้อยมากนะ
แล้วดึงออกมาถนนได้ศพแล้วดึงออกมาถนนหน้าปั๊ม
เล่นหน่อยเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆเอาศพเพื่อนกันเอาศพเพื่อนกัน
เล่นดีๆนะไอ้สัตว์ลงไปเยอะๆหน่อยดิ
ได้ศพแล้วดึงออกมาออกมาหน้าปั๊มดิฟังกูหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไรแค่มันนะ
ซ้ำกันมึงยังตายเนี่ย
ไรแค่หน่อยดิ
เอ้ยยิงต้องยิงต้องยิง
โกโกโก
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยไอ้คนเราคนเราไม่พอเนี่ยเราเราอยากกระจายเรามาหน่อยเรามาหน่อยลงมาหน่อย
กำลังไปกำลังไปเพิ่งออก
พี่ดีวายพี่ดีวาย
ไอเปอร์มึงเฝ้าคนเดียวนะกูไปนะ
ไปหน้าปั๊มได้ศพไปหน้าปั๊ม
บอกว่าเฮีย
รถ
อยู่หน้าปั๊มคันนึงเอาเอาให้หน่อยดิ
ไม่ได้พี่คนไม่มี
พี่ถึงรีรีขนาดรถอะไรรถอะไรรี
แค่แค่ตามเลย
ที่ปั๊มโอเคอยู่พี่โอเค ดึงออกมาหน้าปั๊มดิอย่าเล่นต่ออย่าเล่นต่อ
ลงมาดึงศพ
ถือถือปืนเลย
แปดสองนะอะไรกันอ่ะ
ตามนะตามนะต้องตาม
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนพี่กินเพื่อนโดนพี่กินขวามือ
เอาศพมารวมมาศพมารวมไม่ต้องกลัวชุบเอาเอาศพมารวมมาศพมารวมไม่ต้องกลัวชุบเอา
อีกหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงกลัวอะไรวะเนี่ย
เอาศพมารวมมาศพมารวม
ลงแล้วลงแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนบูทบูทบูท
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ถือศพเลยถือศพเลยมันมาบ่มจริงมันมาบ่มจริง เฮ้ยถือศพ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 
มาจริงมาจริงมาทิ้ง
ถือศพถือศพ
กำลังไปกำลังไป
ถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืนถือศพเป็นปืน ไอ้ขอยิงพี่หนึ่งลูกขอยิงพี่หนึ่งลูก ขอยิงพี่หนึ่งลูก
พี่ตรงไหน
กลางกลางสี่แยกเลยกลางสี่แยกเลย
เฮ้ยจับกู
ให้เดี๋ยวปักให้กลางสี่
เอาเอาศพยนไปกลางสีแดงเดี๋ยวเอาศพยนไปสีแดง
มันถือศพแทนกูกูต้องเล่นบนรถ
กลางไหนกลางไหน
โกเอาสหปั๊มเอาสหปั๊มพี่โก
มันจะจุกแน่
เว้ยอีพีปรับไม่ได้นะ
ไอ้ฟัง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 
หน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊ม จี ที โอ
ฟังฟังฟังสติสติถ้ายิงบีกับไอ้ปักไม่ได้เรามาเป็นโซนกันเล่นสี่แยกลานจอดรถเคลียร์เสร็จยัง
บางแสนนะซ้ายอยู่บางแสนผมไล่อยู่
ใจเย็น
ปักไม่ได้
อย่าไปศพอย่าไปศพอย่าไปศพถือศพไว้
โกกำลังกลับไปโรงพยาบาล
มาเร็วมาเร็วมา
ยิงกระจายไว้ยิงกระจายไว้ยิงกระจายไว้
กลับไปแล้วยางมาตัด
มันเอ้ยมันเรามาจุกคนนึงมาเคลียร์หน่อยผู้หญิง
แล้วแบงค์
เรามาจุกแล้วมันเรามาจุกแล้ว ให้เราเราลงมาฟุตเยอะๆเลยเราลงมาฟุตเยอะๆเลยเซราฟุตลงให้หมดเลย ลงมาโค้งศพลงมาโค้งศพ
แล้ว
บอลรีบเลยบอล
ลงมาโค้งศพหน่อยเซรอนฟุตอ่ะ
อีกแล้วก็ไปอีกแล้วก็หน่อย
ลงลงมาโค้งศพให้หมดเลย
ลงเยอะนะ
ลงเยอะเราต้องลงเยอะเหมือนกันเราลง เราลงเหมือนกันเราลงเหมือนกัน
ปั๊มนะปั๊มนะปั๊ม
เรื่องกูนะเรื่องกูนะ
เฟอร์เนี่ยไอ้เฟอร์เฟอร์เฟอร์เนี่ยเฟอร์เฟอร์เฟอร์มันยิงฟรี
ฮัลโหลได้ยินไหม
ยิงฟรีเฟอร์ยิงฟรีเอามาหน่อย
ยิงฟรีอีโวอีโวเสียงอีโว
เพื่อนนะมาลงมาดึงเพื่อนแล้วนะ
มาเดี๋ยวนะ
ไอ้หน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊มโดนซ้ำหน้าปั๊มหน้าปั๊ม หน้าปั๊มเนี่ยหน่อยหน้าหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
เพื่อนพี่เทลปั๊มปั๊มไม่ช่วยเพื่อนหน่อยคนยี่สิบหกแล้ว
เลี้ยงหน่อยเลี้ยง
หน่อย
เร็วโคมา
พี่เบลมึงปล่อยศพไปไปซ้ำดิพี่เบลสวยตายสอง
ตายแล้วตายแล้ว
ถือศพไว้ถือศพไว้
เฟอร์มันอีโวฮัลโหลเฟอร์
ไม่มีมีไม่ชนกันยับเลย
เปลี่ยนปืนหน่อยเพื่อนไอ้เหี้ย
เอ้ยถือตัวเป็นปืนมันมันวิ่งอยู่
สามรถมันแตกสาม
ตรงปั๊มอะตรงปั๊มมันวิ่งอยู่สามคนตรงปั๊มอะ
สามรถมันแตกสามฮัลโหลฟังกูรถมัน
ไอ้ตรงปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊มไอ้เหี้ยไม่มี
เดี๋ยวผมมาตรงปั๊มพี่เดี๋ยวผมมาผมมาผมผมมี
เล่นยาก เออได้ยิงเลี้ยงเพื่อนหน่อยไป
เอาศพไปทิ้งไกลๆมึงอย่าเล่นแบบแค่แถว
กบดิมึงจับกบดิเดี๋ยวกูยิงในในให้กูยิงให้
เอาศพดิทุบบอลตรงปั๊มน้ำทุบบอลตรงปั๊ม
เออชุบบอลตัวเดียวชุบบอลตัวเดียว ชุบบอลตัวเดียว
เฮ้ยเปิ้ลเปิ้ลเอาศพออกก่อน
ชุบบอลตัวเดียวเฮียฮะจัด
นอนยิงให้กูนอนยิง
ชุบไม่ชุบเอ้ยเอาศพหน่อยตรงกลางไฟกลางไฟศพเพื่อนกลางไฟ
รั่วเลยไอ้เฮียนี่ชุบบอลตัวเดียวมึงใช้ที่ชุบดีกว่าไหมไอ้เฮีย
ประมวลมันประมวลมันหน้าปั๊มประมวลหน้าปั๊ม
ให้หน่อยดิ
ตกหลังธนาคารนะมันตกหลังธนาคาร
สี่แยกนะ
ตก
เฮ้ยเอาเอา
คนนึงหลังธนาคารหลังธนาคาร
ไอ้น็อตเพื่อน
ไม่มีมีแม่งนัวโซนเฮ้ยมาโซนสี่แยกมาโซนสี่แยกอย่าไปลานจอดรถ
สี่แยกหน่อยพี่มาสี่แยกหน่อยเฮ้ยกูโดนสามศพผมศพหลังหลังฮบใช่เลย
โอ้ยไม่มีพีมาชนกันยับเลยว่ะ
ลงเล่นหน่อยดิมาเล่นมาเล่นหน้าปั๊ม
มันมันชนแล้วมันก็ยิงไอ้เหี้ยอย่างน่าเกลียด
กูกักมันหลังธนาคารกูกักมันหลังธนาคาร
ฟังฟังฟังเรามาโซนสี่แยกให้หมดมาโซนสี่แยกให้หมดอย่าถอยอย่าถอย
มันชนนายเป้โดนมันชน
มาโซนสี่แยกหน่อยมาโซนสี่แยกหน่อย มาโซนมาโซน
พี่จับให้พี่จับให้
พี่จับให้พี่จับให้อยู่พี่จับให้อยู่
เลี้ยงผมนะ
มาโซนสี่แยกหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
มันมานะคิน
ไอ้ได้เปล่าไม้ด้วย
เจรถกูจะพังเจ
มาโซนสี่แยกให้หมดมาโซนสี่แยกให้หมด
เฮ้ยเราคือแล้วใจเย็น
ไอ้ถือศพมาสี่แยก
โซนสี่แยกให้หมดโซนสี่แยกให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุก
คือแล้วคือแล้วมันจะออกแล้ว
ถือศพไว้ถือศพไว้สติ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 
มันออกดิ
สติสติสติอย่ากระเติกอย่ากระเติกมันจะออกหรืออะไรโฟกัสไป
กดยาว
ถือศพเปลี่ยนปืน
พี่ฮอปพี่ฮอป
จับรถหน่อยรถจับรถหน่อย
มานี่มานี่
รถจับรถหน่อย
เปลี่ยนปืน
ถือศพเปลี่ยนปืนถูกถูกถูกขยายเสียงไปขยายเสียงไปครับ
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
น็อตน็อตหันสวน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 พี่มา
ฮัลโหลได้ลงมาสี่ศพมามาถือศพนะไอ้จุดจุดจุดกูขนศพไปตรงกลาง
ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
พี่อะไรดิ
ปั๊มปั๊มกูเพื่อตายตรงปั๊มระเบิด
โอเคกำลังไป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 
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเรา
แล้วมึงยิงกูทำไมวะ
กำลังไปสติสติสติ
ปั๊มคันนึงรถคันนึง
เพราะมาอะไรปั๊มระเบิดตรงถังอ่ะมามามาชุบเพื่อนก่อนเลย
นี่ไงเหี้ยอยู่ใน
เฮ้ยซ้ำต่อไอ้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลซ้ำต่อเปิ้ลเปิ้ลกันนะ
เพื่อนตายเยอะมาก
ได้ศพเยอะนะเว้ย
ได้ยินแล้วมาได้ยินแล้ว
มานะมันเริ่มออก
มาชุบดีมาชุบเพื่อนนี่เพื่อนตายเยอะมาก
แค่ปิดในไฟแค่ปิดในไฟได้ได้ถอแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขออย่างเดียวขอ
ดีทำไมเพื่อนหายอ่ะ
ได้ศพเยอะป่ะได้
เฮ้ยขออย่างเดียวอย่าประมาทอย่าเอาศพมารวมอย่าเอาศพมารวม
เยอะได้ศพเยอะ
ยิงกระจายถือปืนหน่อยยิงกระจายถือปืนหน่อยยิงกระจายถือปืนหน่อย
อย่ากะ
ถือนะ
เอออย่ากางศพอย่ากางศพ
เอ้ยมึงมาถือศพตรงนี้หน่อยมึงมาถือศพตรงนี้หน่อยตรงข้างปั๊มขอขอสองคนขอสองคนข้างปั๊ม
กู
ถือศพถือศพ
ข้างๆมึง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยใจเย็นๆอย่าตึกดิมึงถือศพมาดิถือศพออกมาที่ปั๊มหลังปั๊มมาถือศพ
พอแล้วพอแล้วสติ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 
ป้าฮัลโหลใครมือว่างมาเอาศพหลังโรงพยาบาลหน่อย
มามามา
ไปเอาศพหลังโรงพยาบาลหน่อยกูกักไว้สองศพ
เอ้ยขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียววอวอไม่ต้องรวมนะ เราเราอย่ารวมนะ กระจายซ่อมรถนะ อย่ารวมนะมันมันชุบอนะ อย่ารวมอย่ารวมกระจายซ่อมรถเลย
มือว่างเปล่าก
ระจายซ่อมรถเลยกระจายซ่อมรถเลย
ฮัลโหลมีมีมีปืนบนรถป้ามีปืนบนรถป้า
มือว่างมือว่างมือว่างตรงทะเลเลยตรงทะเลเลยนะเกือบทะเลอ่ะนะทะเลทะเลนะ
ไปลงไป
กระจกสองคนนะมึงลองลื้อดิ
เอ้ยฟัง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 อย่าเพิ่งเอาตัวหลุดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเอาในไฟก่อนขอเอาในไฟก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาขอในไฟก่อน
เทลจัดการเลยอันนี้อันนี้ปืนวงนอกเทลอันนี้ปืนวงนอก
โอเคโอเคโอเค
แล้วเพื่อนไหนอ่ะ
วิ่งดี
อยู่ตรงนี้ไอ้ทางโค้ง
อะไรส่ง
ทางโค้งทางโค้ง
เร็วฮัลโหลกูมีรถกลับมาให้กูมีรถกลับมาให้กูมี
มีรถอะ
ผมเองผมเองผมเองเอ้ยผมผมรถกด
เจเจขอรถกด
พี่ตื่นสองทุ่มไหวอ่ะ
ทำไมเนี่ยเฮ้ย
ผม
ผมศพไปเนี่ยผมถือแล้วนะ
เทียวดีไหมพี่หน่อย
ก็ดีทางโค้งอะตรงสุสาน
ศพเองใช่ไหมแบงค์
เสร็จยังเสร็จยัง
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
ปัดเนี่ยอาสามสี่มันเนี่ยยิงมาหน่อย
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จ
ไม่รวมเลย
ห่อได้หรือยังเนี่ย
เออขอไปกันก็ได้
ไปเอาศพเหลือตรงที่เก็บรถอ่ะไปเอาศพ
ที่เก็บรถใช่ป่ะโอเค
ห่อเลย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 
โอเวอร์แล้วของมหาลัยแล้ว
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยไปไปไปกระจายกระจายไอ้เล่นโซนกันดีๆนะตำรวจตำรวจเยอะนะ
ไปแล้วอาสามสี่อ่ะเฮ้ย
แล้วห่อได้แล้วไปยืนเหม่อ